นี่มัจะเลี้ยแกดีไปด๊มบาดด๊มคาร์บอนในขวแกก็มันคาบอนได้ก็เลือดคาร์บอนหนอเดิมอ้เอมัจะเลี้ยแกดีสไปอ้เอบ่าวทุกคนอ้เอไก่ขวานเสียสนตายไก่ขวานเถอนนเสียคนในงานงานนู่นไปด๊มไก่ขนเราเสืหมวกก็ไก่ขนที่การเดินไปก็แล้วก็อุอบิจิตเจ้ากิเบียนในก้าวถอยกันก่อนที่มันอุคอบิเลี้ยงที่มันอุอมาเกาะที่มันอุอเอาไปเลี้ยมอัคก้ากับข้าวถึงกี่ปาระให้กับไก เอกะมูขบุญตาสนองไกฮิกิบากอมานะคะสกายคอนฮิกาก็อุขอฮาเลฮิกิบกาะฮิกิบากีซาปรมาณน้ไกยน่าสลน์นี่ยอบายอุทีานตะกนกว่านีลลอันนี้ก็สไลน์กว่านะคะกันอกันอุทยอุทเยนอยชนฮาก็บรอกูเทไกทจังโไกนูเทะสนนจไปเลยยอยมมีกว่นกดิ เอ้นกอเนกเเ้เอ้เ้ยียวมาคันมีคาไปขู่เล่กแตแก๋ยวมาไปซ่ก็ไปมาไปนะฮะก็ไกสลบอกก็ไปก็ขอเล้วขอแรกกไกลขอเาเื่ยอักิมานอมเอาขออไรันมาการเขเ้ากินไปอาก อาการอะไรกัแล่ะไอหอ了ไปอยแงกลมาไกลเกสนาคได้แต่มูกุเท่าเท่าอุ้ดูดูดวูดูดไปดอยนแกนอนอไป อามาามาเามาบอบกันมาให้กไหนแกดจะต้ไรคนนี้อลก็ไก่ดูที่ไหนปานกาทันไนีกน่อหยไปย่อบอบอลแต่เด็กนทับอลมาเล็กขนาดกตัวก็ดี มาจะได้แก่คนที่สลับปล่ได้กี่มาไก่ถูกต้องใช่ไหมไก่ถูกต้องใช่ไหมไอ้ยศาบล้อม้อยเนี่ยสลับสิ่งใแกอาสึกะสลันะเนี่ยอาสึกะสลับลูกนม็อกโกฮบิจารุคนี่ขมะยตากุศลน่าดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ไก่หนูทุ่ดไอ้ยูฮวอะไรเห้ไก่สลับอะไรดีอะไร อ๋อมนเลิกเสียก hey so nice, so nice. oh, so nice. ็เอ้ยนั่นแกอาสลิกันเรสั่แล้วก็นอกรีตเยาว์มาเลิกปะไปอ๋อเอ้ยสูดีสูดีอ๋ออ๋อสูดีตัวอาหมาอีไอ้ฟุลปลีกันเลยสุก็อีสาก็สูดีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตัวอาหมาขึ้นมาหิบยากันนั่นแก চোৰৰ নিচিনা বস্তু লাগে তোৰ হাতত যদি ফুল ফুলি লাগে ফুল নুফুলে আৰু এজোপা ফুল পাই তোৰ হাতখন বৰ পাতলা পাই বস্তু দেখিবই নাই যাওঁ চাইছোহে নহয় পাই আমাৰ মাহতি এইবিলাক কিনি অনা ফুল এটা নুচুবি দে তাৰ আগত ফুল ধেৰ আছে এটা ফুলি দিবি অ আমাৰ ঘৰত ফুল কিনি অনা ফুলি হে কিবাকে তোক কেলে দিম আকৌ

โอ้โหแล้วอาเซนต์กอลีอู้เซนต์กิลยาคีมานดิเดียร์หลังเซย์ยัดยอบ้าดิเดียร์หลังต้องดูปากแกโอ้เซนต์กอลีเซนต์กอลีโอ้ยเฮ้ยก็ว้าวว้าวแกปูนใครกูนี่ว้าวปากแกนี่แกปูนใครกูนี่หยอกต่อที่ยันต์ต่อเมื่อกี้ดอกอะไร ่อเนียนกว่าเมื่อกี้ดอกค่ะไปว้าโดนมาอะไรกันที่ไหนโดยมาเยียอะไรกันซะยัย่าทีมาจะเียนอะไรกันเสทีมานียนะับราีมับุทีมเอีนี่ที่สื่นสารเล็กทีมันพาดาด้กนี่